พื้นที่เสี่ยง 35 จังหวัดเหนืออีสานกลางใต้นะคะคุณผู้ชม เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ 9 สิงหาคม 2567 ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เลยนะคะ 10 สิงหาคม 2567 35 จังหวัดเหนืออีสานกลางใต้มีจังหวัดอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ระมัดระวังในเรื่องของฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในหลาย ๆ จังหวัดพื้นที่ ติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ พยากรณ์อากาศมีการประกาศออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม จากกรมอุตุนิยมวิทยา 35 จังหวัด เหนืออีสานกลางใต้ในช่วงวันที่ 9 สิงหาคม 2567 แล้วก็ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2567 นะคะ เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ก็จะมีจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยานะคะ ตาก กำแพงเพชร แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ แล้วก็สุรินทร์ค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะคุณผู้ชม ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ นครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี แล้วก็ราชบุรีค่ะ ตามมาด้วยภาคตะวันออกนะคะ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ส่วนทางภาคใต้นะคะคุณผู้ชม ก็จะมีภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ ฝนฟ้าคะนองนะคะ 60% ของพื้นที่นะคะ ฝนตกหนักบางแห่ง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ และกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ด้วยนะคะ ก็พยากรณ์อากาศค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 ก็พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 และจะมีผลไปจนถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2567 ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ